แสนเป็นมหาเศรษฐีจึงบ่เจ็บจึงบ่ล้มเงินคำกำแก้วหลังมาเทมาเด้ออาสาธ
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บอกกันสิพามาเลาะเที่ยววัดมหาโชคเนาะอยู่ที่
ุ
เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านบ้านโชคไซเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะไปเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระแต่งตัวแบบนี้ <laughs> แต่งตัวแต่งตัวแบบนี้เพราะว่ามาไหว้พระได้บ่วะ
เบิ่งสงสัย
ได้อยู่ที่ส่งกระขาดเนาะ
เดี๋ยวๆธูปลืมซื้อ
ว่าใส่ทูบก็ได้เนาะ
จะมาซื้อน้ำลังเนาะ
นี่ไปอยู่นี่นี่บ่วะมาเบิ่งพร้อมกันอ๋อมีภาพประจำวันเกิดอยู่บ่นี่
บ่บ่มีแต่ว่าเออองค์ใดถือ
บ่มีเนาะ มีแต่ อ๋อ
ถือวันเกิดไผก็เอา
อันนี้บูชาเริ่มต้นเท่าไหร่นี่พอ
อันนี้
โดย
มันองค์ละแสนน้อยใหญ่ก็แสน
เอาไว้โอกาสหน้าเนาะตอนนี้เราก็บ่มีเงินมา
เออ เออ
ไปโอกาสหน้านี่มา
เงินเงินเดือนออกก่อนเนาะ
มามาถามมือซื่อเนาะ
เออ
ไป
เงินเดือนออกก่อนเลย
โดยโดย
อืม
ไปกราบตอนนี้ก็เวลาจักโมงแล้วนี่สิบโมงแล้วแดดแห้งขนาดเนาะ
เอ้าเจ้าเป็นยังวะ
มื้อนี้ก็คนบ่หลายปานใดเนาะมา เพราะว่ายังเป็นตอนเช้าอยู่ มื้อนี้บ่าวกันก็สิบ่ได้ซื้อธูปเนาะ ก็สิมากราบไหว้ด้วยใจศรัทธาซื่อเนาะ ตั้งใจมาดินเนาะมื้อนี้เนาะ คือว่ามาถ่ายคลิปอีหยังนี่แหละเนาะ พู้นเพิ่นสร้างใหม่อีกเนาะ สององค์พระ หลังจากที่บ่ได้มาโดนเนาะ เพิ่นก็สร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวหนึ่งที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ อยู่ที่เมืองอาจสะพังทอง ผู้ใดที่ว่ามาขอพรหรือว่าขอโชคขอลาภจั่งนี้ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาหมดเนาะ ตามที่ยินเพิ่นเว้าเนาะ
ต้องแดดแล้ว
บ่าวกันก็เคยมาอยู่ แต่ว่าบ่าวกันบ่เคยบ่เคยแบบมาขอพรแล้วก็ขออิหยังหลายนะ แบบมาไหว้ เคยมาอยู่เนาะ แล้วก็หายไปโดนเติบ หาก็กลับมาอีกครั้ง เดี๋ยวสิพาพามาเบิ่งว่าความแตกต่างแต่เก่ากับตอนนี้มันแตกต่างหลายบ่เนาะ แต่ก่อนน่ะเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะสะพานอันนี้ตอนที่บ่าวกันมาตอนนั้นเนาะ แล้วก็น้ำตกก็ยังบ่มีเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีน้ำตกแล้วเนาะ มีน้ำตกที่แบบใสอีหลีเนาะ แนมเห็นฮอดขี้ดินพู้นเนาะ มีปลาอยู่บ่
แต่ก่อนมันนี่นะ
ปลาเหลืองบ่ ปลาคำบ่
ปะครับนั่นนี่เจ๊กไปใส่มันตายมันก็จะปล่อยเอง
นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่อีกแล้วเนาะ เพิ่นแบบปรุงแต่งไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวว่ากันสิมาไหว้พญานาคเนาะ แล้วก็ขอพรนำเพิ่นเนาะมื้อนี้
เดี๋ยวไปนั่งถ่ากันนะเอ้า
โตฝุ่นมันปินหน้าไปทางผูกแดงว่า เออ
ไป ไปต่ออีกบอนเนาะ ไปทางเทิงนี่ได้บ่
ได้แล้วเขาก็ไป
บ่นี่ได้ มาเบิ่งทางหลังเนาะ อันนี้แต่ก่อนคือว่าเฮ็ดน้ำตกแม่นบ่
แกเฮ็ด
แต่ว่าเพิ่นเซาบ่
บ่นะยังใส่อยู่นี่มันน่ะก็เฮ็ดนี่
เห็นแต่ในคลิปเนาะ ใช่คือบ่เห็นเฮ็ดใหม่แล้วนะนี่
เขายังไม่ได้เปิดนะมัน
บ่ มีน้ำตกติ
นี่
ไปเดี๋ยวบอกกันสิพามา ไหว้พระ มาเบิ่งใบท้าวเวสสุวรรณเนาะ
มืดว่ะ
มืดบ่
แดดมันมาส่อง ตั้งนานมันคือมันแจ้ง
ไป เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพระที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นพระอิหยัง ตอนนี้กำลังสร้างอยู่เนาะ ตอนนี้ยังบ่ฮู้เลยเนาะ เอา เหยียบได้อยู่ที่นี่เนาะเหยียบได้อยู่ดอก แม่น มื้อนี้คือแบบ พาทัวร์ทั่วเลยเนาะ โอ้ สวยงามเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ แสงแดดก็บ่มี ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่กันก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่กันแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่กันทำคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้บ่กันก็ได้ย่างอ้อมทั่วหมดแล้วเนาะ